สวัสดีครับ เมื่อวานนี้ก็มีพื้นที่ใหม่มาเป็นพื้นที่ การ Copy จะเป็น ถ้าเราวางพื้นที่ตรงนั้นแค่1ตัวมันก็จะเป็น ก๊อปอีก3ตัวมา ก็จะเต็มพื้นที่ช่องนั้น ทั้งหมด 4 ตัว ก็ถามว่าคือยังไงก็คือเราลงการ์ดแค่1ใบ แต่ว่า1ใบนั้นจะกลายเป็น4สมมุติว่าเราลงส่วนของ Ant-Man ก็จะได้ Ant-Man มา4ตัว ในพื้นที่นั้น Ant-Man ของเรา1แล้วก็ Ant-Man ก๊อป1 deck ที่ผมจัดก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะทำลายเขา เอาแบบว่าทำลายเขานิดหน่อย แต่ประเด็นสำคัญก็คือตัวนี้คือตัวที่จำเป็นมาก ก็คือ ตัวหลักของพื้นที่นี้เลยแหละ นี่ แล้วนอกนั้นก็ แล้วก็อันนี้ก็ขโมยการ์ดเขา อันนี้ ก็จั่วก๊อปปี้ ความจริงแล้วจะเล่น deck สายจั่วก็ได้ จั่วของฝั่งเขา แต่ผมคิดว่าแบบนี้ก็น่าจะโอเคนะ ในนี้เพิ่มพื้นที่ด้านขวา หรือว่าเราจะ ผมว่าประมาณนี้น่าจะโอเคแล้ว เพราะว่า ถ้าเกิดตอนนี้ผมมีการ์ดเยอะกว่านี้ น่าจะจัดได้เยอะกว่านี้ แต่ว่าได้ประมาณนี้ ยังไง เปิดมาพื้นที่แรก เอ้ย ใช่ จำเป็นด้วยพื้นที่นี้ โอ้ ปูมาเวลก็มา ตัวจำเป็น ลงไปก่อน ลงไปก่อน ปั๊บ ตัวจำเป็น ฮึบ ชวบ ชึบชับพับ เอ้ย นึกว่าทำลายตัวหลักเรา ไม่ใช่ การ์ดที่ใช้ Energy 6 ลด มา ขอจั่วการ์ดหน่อยฝั่งตรงข้าม มีอะไรดีๆให้พี่จั่วเปล่า ขอดูหน่อยสิ จัวมา ฮึบ ก็ ถือว่าดีใช้ได้ แอนแมน พื้นที่ฝั่งขวามีอะไร โป้ง สลับการ์ดในมือ เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดสลับมู ปูมาเวลเราก็ เมื่อเริ่มต้น turn 6ด้วย แบบนี้ถ้าเกิดเราจั่วการ์ดที่มัน จำเป็นแบบมวกๆ เอาแล้วสวยแล้วสิฮะพี่น้องฮะ ชิปก๊อปปี้ Iron Man turn 5ไม่มี ปึ๊บ ปั๊บ ปึ๊บ ประมาณนี้แล้วกัน โอ้ย พี่จะแว้นไปไหนครับ ดังแต่เครื่องหรือเปล่านะฮะ ปึ๊บ ชึบ ฝั่งนั้นเป็น ไม่ใช่ปูมาเวล ก๊อปปี้การ์ด เพื่อ อย่าบอกนะทำลายการ์ดเรารัวๆ ใช่ไหม ใช่ด้วย โอ้ ตอนนี้ใน deck ไม่มีอะไรให้ทำลายแล้ว น่าจะเป็นตัวสำคัญ เรียบร้อย ไม่มีการ์ดให้ทำลายการ์ดหมด ไม่แต่ได้อยู่นะฝั่งเขา ฝั่งเขาฝั่งเรา ก็ชนะแล้วนะ นี่ก็แล้วกัน ถึงแม้ว่าแผนเราไม่สำเร็จก็ไม่เป็นไร ก็ ถือว่าได้มาแล้ว ปั๊บ ไอออนแมน ปั๊บ โอเค เกมแรกก็ผ่านไป ต่อไปมาดูเกมที่2ดีกว่าว่าเราจะได้ การ์ดที่ต้องการกับพื้นที่ที่ต้องการหรือเปล่า คีย์หลักเราสำคัญเรามา1ย้ายไปฝั่งไหนนะ ขวา ขวาหรือซ้าย ซ้ายเถอะ สาธุ99ซ้าย ซ้ายเธอนะ ขอให้ซ้ายได้หรือเปล่า ย้ายกราฟไป ลงยังพื้นที่ด้านซ้าย จำ หลังเปิดตัวการ์ดนี้ หลังเปิดตัวการ์ดนี้ เครียดเลย เอ้ามันบอกว่าหลังมันไม่ใช่ก่อน อ้าว โดนหลอกดาว สปาเฮาเฮาเฮา ยังไง ไม่ใช่ ลองดูก่อน ลองดูก่อน ถ้าเกิดมันต่อย monster เราไปฝั่งซ้ายค่อยว่ากัน ปรับ jumper ปึ๊บ แปลว่าไม่ใช่ เอ้ย ใช่ การ์ดที่จั่ว ขอเฟี้ยวๆ ไม่เอาตัวนี้ เอาการ์ดนิ้วหกอ่ะ นิ้วหกไอ้นั่นที่เราใส่มา นะ ดู turn 4ยังมีโอกาส2ครั้ง 2-3 ครั้ง เฮ้ย โป้ง ทำลายการ์ดตัวเอง ปั๊บ เมื่อถูกทำลาย บวกคนละ1 รืด เอ๊ะ เดี๋ยวนะ หน้าหนี เดี๋ยวคือหมายความว่าไง หมายความว่าต่อยทุกใบเลยอะ ฮะ ย้าย การ์ดถัดไปที่คุณลงไปยังพื้นที่ด้านซ้ายหนึ่งพื้นที่ หอ It's come เดินหน้านี้ อ่ะ ลงไป ปึ๊บ ถูกทำลายไปซะ อีแจม เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดแบบนี้เราก็ไม่ได้ดิ เราก็จะเหลือ จัมเปอร์หนึ่งตัว ลืมคิด ไอเราก็คิดแต่จะทำลายการ์ดเขาอย่างเดียว ไม่เป็นไร ยังได้อยู่ มันก็ยังได้อยู่ มา ป้าบ เฮ้ย เอาอย่างนั้นนี่แก ปึ๊บ ปั๊บ ปึ๊บ เนี่ย คือแผนเราจะสำเร็จแล้ว แต่ว่าขัดขาตัวเองไง เอากดไป snap snap เดี๋ยวนี้ นี่คือการคู เขาไม่ snap เดี๋ยวยกเฟซทำไม โอ้ no โอ้ no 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 ไปดูตาต่อไปเลยครับ
มาดูกันว่าตานี้แผนของเราจะสำเร็จหรือเปล่า ก็ภาวนาให้สำเร็จอะนะ จึ๊บ ไม่มีไม่มา keyword มาแล้วหนึ่ง โอ้ keyword มาแล้วสอง เยี่ยม
เฮ้ย
เขาเล่นอย่างนี้เลย เราเอาไงดี กำจัด keyword เขาไหม น่ากำจัดจริงๆเลย แต่ยังปล่อยไปก่อน ปล่อยไปก่อน ใจเย็นๆคนเรา มีอะไรค่อยๆคุยกัน เนี่ย เทอม3เทอม4ต้องมาแล้ว keyword จำเป็นเนี่ย ชึบ ป้าบ เรียบร้อย <laughs> บูมาเวลเข้าไป ปั๊บ keyword เรามา ปึ๊บ ขี้หลาม ขี้หลาม ขอโทษนะ แต่เราทำลาย keyword นายไปแล้ว ผมว่านายคงจะไม่โกรธเราสินะ สรุปกดยอมแพ้ เศร้าใจเลยนะ นายอย่าทำอย่างนั้นเลยขี้หลาม เราให้กำลังใจนาย ขี้หลาม เรามีอะไรจะบอกนายอ่ะ คือ ขี้หลาม อย่าว่าอย่างนั้น <laughs> อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะขี้หลาม คือเราจะบอกนายว่า ลาก่อยอะขี้หลาม อ๋อ ขี้หลาม เราก็อ่านขี้ตั้งนะ keyword สำคัญ เรามาตั้ง 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัว เอ้ย เขาลงทาซาน เอาสิ ขี้หลาม นายจะทำอย่างนั้นก็ได้นะ เราก็ไม่ว่านายเช่นเดียวกัน แต่ว่านายจะสู้เราได้หรือเปล่า อันนั้นมันก็อีกเรื่องหนึ่งอะนะ ขี้หลาม ขี้หลาม <laughs> อาจขี้แล้วนะ ขยันขี้ยังไงฮะ ขี้หลาม จงรับพลังของข้าไปสักขี้หลาม ขี้หลาม จงรับพลังไปซะ ขี้หลาม พลังของข้านั้นนะ เดี๋ยว บวกไป ขี้หลาม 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 โป้งป้างโป้ง อู้ เรียบร้อย ขี้หลาม ขี้หลามบอก เจออะไรเนี่ย โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ แหม นอนตายตาหลับแล้ว